มันดังแบบ ตอนนี้ก็คือคลิปโดนล็อกกระเป๋าใน TikTok คือแบบว่าพุ่งมากทุกคนเมืองที่อามานะคะ จะชื่อว่าเมืองกวางโจวนะคะ ทุกหลายคนก็คงจะสงสัยว่าทำไมแบบมาเมืองจีนตั้งบ่อยแล้ว แต่โดนล็อกกระเป๋ารอบเนี้ยที่มาเนี่ยเรามีสินค้าตัวอย่างโดยเฉพาะตัวกันแดดที่เพิ่งเปิดตัวไปนะคะ ส่วนหนึ่งเนี่ยก็เป็น ยาหม่องนะขนมาทั้งหมด ยี่สิบห้า อันเกือบ สามสิบ โล จะมีกันแดดเลอสกินของอากระเป๋าพี่อาโดนส่งมาเป็นใบสุดท้ายปุ๊บพี่อายกปุ๊บอ้าวทำไมมีกุญแจลูกใหญ่ขนาดเนี้ยเป็นภาษาอังกฤษแล้วว่ากระเป๋าของคุณเนี่ยมันมีมันดูต้องสงสัยในกระเป๋านะเขาไม่ได้เปิดตัวล็อกกระเป๋าไว้ก่อนว่าตอนพี่อา flight บินไปหางโจวเมื่อรอบก่อนนะพี่อาโดนเปิดตัวแต่นั้นไม่ได้ล็อกกระเป๋ามันก็จะมีจดหมายให้ข้างในว่าในหน้า custom เนี่ยได้มีการตรวจสอบกระเป๋าของคุณนะเเพราะว่าเราเห็นสิ่งของต้องสงสัยอยู่ในกระเป๋า คือจะบอกว่าเมืองจีนเนี่ยสแกนทั้งขาเข้าและขาออกแล้วสแกนแบบเข้มข้นมากนะที่เขาเอากระเป๋าลงเครื่องแล้วก่อนที่จะมาตรงสายพานให้กระเป๋าเราอะเขาก็สแกนก็คือสิริรวมน่ะกระเป๋าพี่อาเนี่ยโดนล็อกตอนแรกพี่อาก็คิดว่าโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ไปตรงที่ว่ามันจะมีช่อง declare กับช่องที่ไม่ต้อง declare ใช่ไหมแต่ยังไม่ทันเข้าช่องนั้นเดินไปถึงหน้าประตูนั้นน่ะเสียงมันดังแบบ เจ้าหน้าที่ทั้งคนเดินออกสนามบินคือมองทั้งพี่อาทั้งลูกสาวคือแบบเราสองคนก็ช็อกแล้วก็ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ค่ะเราก็เรียกเขาว่าตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เขาก็เอาพาสปอร์ตเราอะไปก่อนสแกนปุ๊บอะไรปุ๊บกระเป๋าลูกสาวอะผ่านเปิดกระเป๋าพี่อาปุ๊บเขาก็มาถามพี่อาว่าในเนี้ยมันเป็นอะไรบอกว่าชิงเฉาเย้าเกานะคือว่ายาหม่องนะคะก็บอกว่าเอากันแดดมาด้วยค่ะยี่สิบห้าชิ้นก็บอกว่าเอามาทำไมเยอะแยะก็แบบพูดกับเขาเป็นภาษาจีนแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่พูดภาษาอังกฤษเลยฉันเอามาเพราะว่าฉันอะต้องการเอาสินค้าตัวอย่างนะคะให้กับลูกค้าของฉันเอามาให้กับคุณครูของลูกด้วยเพราะว่าฉันมาประชุมผู้ปกครองถามพี่อาว่าคุณเป็นคนจีนหรือคุณเป็นคนไทยแล้วนอนฉันเป็นคนไทยค่ะแต่ว่าเออฉันพูดภาษาจีนได้อะไรอย่างนี้แล้วเขาก็บอกว่าแล้วเขาก็ยิ้มแล้วเขาบอกว่าโอเคโอเคปิดกระเป๋าไปได้นะคะแล้วก็เอาพาสปอร์ตมาคืนให้นะคะแล้วก็ปล่อยพี่อาไป